สวัสดีค่ะ เมื่อวาน พอเริ่มต้นแห่งไวษณนิกาย จะกล่าวถึงการนับถือ มหาวิษณุเป็นใหญ่ แล้วก็เล่าแล้วว่า มหาศิวะนั้น เป็นเทพเก่าของคนเผ่าอารยัน ซึ่งบุกรุกเข้าไปทางอินเดียทางเหนือ และนำเทพของตนไปด้วย ส่วนเทพเก่าของทางอินเดีย หรือชนเผ่ามิรักขะ นั้น หรือมิรักขะเรียกอย่างคุณอาจจะพอนึกออกดราวิเดียน พวกนี้ก็อย่างที่เราเห็น แขกทมิฬ ตัวล่ำๆดำๆผมจิกๆเมื่อชนเผ่า อารยันซึ่งเป็นคนผิวขาว จมูกโด่ง รูปร่างงาม ได้ลุกเข้าไป ครองอินเดียทางภาคเหนือ ถ้าเราดู ชนเผ่าอินเดียในปัจจุบัน ที่กำลังมีเรื่องมีราว พวกจัมมู หรือพวกแคชเมียร์ที่เรียกแขกแคชเมียร์ เราเรียกกันว่าแขกขาว ถ้าจะดูแขกขาวนี่ ดูได้อย่าง อิหร่านเนี่ยค่ะ ที่ดิฉันบอกแล้วว่ามาจาก เมโสโปเตเมียอิหร่านกับอิรัก ยังอยู่ตรงนั้นชนเผ่าอารยันอยู่ตรงนั้น แล้วมาจากตรงนั้น คนอารยันจึงรูปร่างสวย ผิวขาว เมื่อชนเผ่าอารยัน ได้เข้ามาถึงอินเดียบอกแล้วว่า ได้นำพระศิวะ มาเจอกับ ชนเผ่าดราวิเดียนหรือมิลักขะ หรือถ้าลงไปทางใต้นะเขาเรียกเผ่าทมิฬ พวกนี้ จะผิวดำเตี้ยล่ำ เมื่อเป็นเช่นนั้น เทพเจ้าก็เริ่มต้นมาผสม รวมกัน คือ อารยันเขาก็นับถือเทพเขาดราวิเดียนนับถือแต่ผสมมากๆก็เข้าความนับถือความศรัทธามารวมกัน ก็เหมือนพุทธของเรา จะว่าเป็นพุทธแท้ก็ไม่ใช่ ของเรานี่เป็นทั้งพุทธเป็นทั้งพราหมณ์เป็นทั้งผี เรารวมกันหมดนะคะ ถ้าเราจะมาโทษว่าคนนั้นถือพุทธถือผีถือพระไม่ได้ ก็เรายังนับถือเจ้าพ่อเจ้าแม่ นอกจากเทวดา แล้วเราก็บอกว่าพระพุทธเจ้าอยู่เหนือนะเทวดามีไหม มีจริงแน่แน่นอน เทวดาเราก็นับถือ ผีบ้านผีเรือนพระภูมิเจ้าที่ เราก็ยังต้องนับถือ เพราะฉะนั้นอะไรที่ยังนับถือก็เอามารวมกัน คราวที่แล้วเมื่อเล่า ถึงมหาวิษณุ จึงไม่ได้พูดถึงกำเนิดก็พูดมาแล้ว ในตอนเริ่มต้น จำได้ไหมที่บอกโลกเรานี้ ที่แรกไม่มีอะไรที่มีชีวิตหลงเหลืออยู่เลย มีแต่ความว่างเปล่า ถ้าจะมี ก็มีแต่เพียงพระสัตยพราม คือพลังงานแห่งสัตยะ พลังงานอันดีงาม ล่องลอยอยู่เท่านั้นเอง พลังงานที่เกิดขึ้นครั้งแรก ก็ล่องลอยอยู่ ไม่เกิดตายคือไม่สูญสลาย มีอยู่เท่าไหร่ก็ล่องลอยนั้นจากการกำเนิดของโลก ก็น่าจะใช้ พลังงานนั้นอยู่ ปรากฏว่าท่านไม่มีนามท่านไม่มีรูปมีแต่ความผาสุก เป็นนิรันดร์ ท่านอยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่งที่ฉันต้อง เอาอันนี้ไปย้ำเพื่อจะแยกเห็นว่าและพระวิษณุเกิดขึ้นได้อย่างไร ต่อมา ท่านก็ เหงา ไม่มีเพื่อน ก็ จะสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่าง ท่านก็แยก จากหนึ่ง จากเอกภาวะแยกเป็นทวิภาวะ ในทวิภาวะนี่ ถ้าแยกความสุขสงบไว้อย่างนึง แยกเอาความมีฤทธิ์เดชอะไรแยกออกมา ส่วนที่แยกออกมานี้ เราเรียกกันว่าพระศักติอุมา พระอุมาจึงเป็นสิ่งที่รวมอยู่กับมหาเทพ แต่ เป็นเพศที่อ่อนโยนเราก็ให้เป็นผู้หญิงซะ แล้วก็มีฤทธิ์มีเดช จากนั้นมา อะไรล่ะ เนื่องจากท่านแยกพระอุมาออกมาแล้ว บางทีท่าน ก็ทรงรำคาญ เวลาส่วนหนึ่งของท่านที่แยกมาเป็นปุรุษะเนี่ย ท่านอยากจะอยู่เงียบๆตามภาษาโยคี พลังงานส่วนที่เป็นสตรี ก็คอยแต่ รบกวน เพราะฉะนั้นการแยกของเทพ จึงเริ่มต้นจากการที่เรียกว่า เมื่อมีอะไรขึ้นมารบกวนแล้ว ท่านก็ต้องแยกออกไป คราวนี้สิ่งที่ฉันแยกออกไป คือใช้น้ำ ข้างซ้ายของไปจนถึงปลายพระหัตถ์ ตรงนี้ที่ดิฉันบอกว่า มหาวิษณุ เกิดจากเบื้องซ้าย ของมหาเดวะหรือของมหาศิวะ หรือพระศิวะเริ่มแรกเราเรียกว่าพระสดาศิวะ ทอทหารนะคะแต่อ่านเป็นดอเด็กออกว่าเป็นพระสดาศิวะหรือมหาเทวะทิเทวะนั่นเอง คราวนี้คุณก็จะต้องทวนความจำ รู้แล้วว่า มหาวิษณุ หรือ พระวิษณุเทพนั้น เกิดขึ้นได้อย่างไร ก็คือเกิดขึ้นมาจาก มหาศิวะได้ทรง แบ่งภาคของพระองค์เองขึ้นมา เราเล่าเรื่องของ มหาวิษณุละเอียดแล้ว ในการที่ท่านทรงกำเนิดขึ้น เพราะฉะนั้น ดิฉันจะย้อนแต่เพียงว่าการกำเนิดของมหาวิษณุเทพนั้น ท่านกำเนิดขึ้นจากเบื้องซ้าย ของ มหาศิวะ และต่อมาท่านบรรทม แล้วก็มี ดอกบัว เผาบัวเกิดขึ้นแล้วมีดอกบัวแล้วจึงเกิดบรหมา บรหมาจึงเกิดจาก สายของดอกบัวและมาเป็นดอก แล้วก็บานขึ้นจึงเกิดบรหมาแล้วก็ทะเลาะกันเรื่อยมาอย่างที่ฉันเล่าแล้ว จึงทวนกำเนิดว่ามหาศิวะเกิดขึ้น และท่านก็แยกมาเป็นมหาอุมา และ จากซ้ายของท่านท้ายทั้งหมด ก็เกิดเป็นมหาวิษณุขึ้น นี่คือสิ่งที่กำเนิดเทพได้บอกไว้ ฉะนั้น เมื่อมาเล่าถึงมหาวิษณุ ทางฝ่ายฮินดูก็เหมือนกับว่ารู้กันแล้ว ว่าท่านมาจากไหน ท่านมาจากเบื้องซ้าย ของมหาเดวะ จึงอยู่ทางเบื้องซ้ายเป็นน้อง ที่อยู่ทางด้านซ้ายเสมอ มหาวิษณุนี่ เมื่อทรงประสูติ กำเนิดขึ้นใช้คำว่ากำเนิดประสูติไม่ได้เป็นคนแบบ ก็ทรงอวตารการอวตารที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้น มีด้วยกันทั้ง10 ครั้ง การอวตารแต่ละครั้ง ก็มีปัญหาเกิดขึ้น ถ้าไม่มีปัญหาอันยิ่งใหญ่ขึ้น ท่านก็ไม่ อวตาร ขั้นแรกที่อวตารขึ้นขั้นแรกสุดนั้นในโบราณกาล ก็เล่าถึงพระไวยวัสวัตมนู แปลกพระมนู ในของฮินดู กับพระมนู ของคริสตศาสนา มีส่วนละไม้คล้ายกันเป็นอย่างยิ่ง จนยากจะบอกว่า เป็นของฮินดูก่อน หรือของคริสต์ก่อน แต่ถ้าเราพูดถึงตามเวลาแล้วเราก็ ทางฮินดู น่าจะมาก่อน แต่ถ้าพูดอย่างนี้ คริสต์ก็คงไม่ยอมเอาเป็นว่าวันนี้เราคุยกันเรื่องของฮินดู เทพฮินดูเราก็จะคุยกันเรื่องฮินดู ดิฉันไม่นำ ไปเปรียบเทียบกับทางคริสต์ ให้เกิดความยุ่งยากและความโต้เถียงกัน เราจะพูดเรื่องขององค์ที่เรานับถือองค์นี้ เราก็จะพูดองค์นี้ ปรากฏว่า พระมนูนี้ เขาบอกเลยว่าเป็นเชื้อสายพระอาทิตย์ เกิดจากนางสัญญา พระอาทิตย์นี่ มีพระชายาสององค์นะคะ มาหลังเล่ารายละเอียดคือนางสัญญากับนางฉายา นางสัญญานี่ เป็นธิดาท้าวกุเวนหรือเราเรียกกุเวละก็ได้นะคะ หรือเราเรียกท้าวเวสสุวรรณก็ได้คลองทิศเหนือ นางสัญญาท่านทน พระกายร้อนของพระอาทิตย์ไม่ไหว ก็เลยเนรมิตพระนางฉายาให้อยู่แล้วท่านก็หนีเอาซะดื้อๆวันหลังค่อยเล่าว่าพระสุริยาทิตย์นั้นเป็นอย่างไร ตกลงว่า คุณได้รู้แล้วว่า ท้าวมนูนี้ ได้ เป็นลูกหลานสืบเชื้อสายจากพระอาทิตย์ กับนางสัญญาเดี๋ยวก็จะเล่าต่อว่า พระมนู เกี่ยวข้องอย่างไร กับมหาวิษณุเอาแค่นี้ก่อนค่ะ